ตำรวจต้องได้เห็นคนจริงๆ สาวทดลองตกท้ายเรือ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปจาก ติ๊กต็อก ซึ่งถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก หลังจากที่สองสาวต่างชาติได้แสดงบทบาทสมมุติว่าตกจากเรือ โดยคนแรกตกจากบริเวณด้านท้ายเรือ ส่วนคนที่สองตกที่บริเวณท้ายเรือแนวตรงผลปรากฏว่าในคลิปทั้งสองคนลอยห่างไปจากเรือและยังสามารถเรียกขอความช่วยเหลือได้ ทั้งนี้หลายคนต่างนำคลิปดังกล่าวไปเทียบกับกรณีของดาราสาวแตงโม ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะนำไปเป็นตัวอย่างประกอบคดีได้หรือไม่ แต่หลายคนต่างก็บอกว่าอยากให้ตำรวจได้เห็นคลิปนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนที่สุด เพราะเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่สิ่งของสมมุติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ